เอาละครับมาเรียนต่อไปเรามาศึกษาเรื่องการแยกตัวประกอบกันนะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับนักเรียน เรื่องนี้สำคัญจะเป็นเรื่องที่นำไปสู่การหาหรมการหาครนนะครับนักเรียนมาดูนะครับว่าการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบของจำนวนใดก็คือ ประโยคที่แสดงการเขียนจำนวนนั้นในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะนะครับนักเรียนตรงนี้เน้นเลยนะครับว่าการที่เราจะ แยกตัวประกอบได้นั้นเนี่ยนะครับนักเรียนจะต้องเขียนอยู่ในรูปของผลคูณนะครับของตัวประกอบเฉพาะเท่านั้น นะครับ นักเรียนต้องเขียนอยู่ในรูปผลคูณของตัวประกอบเฉพาะเท่านั้นนะครับจะเขียนอยู่ในรูปตัวจำนวนอื่นไม่ได้ต้องเขียนอยู่ในรูปของผลคูณของ ตัวประกอบเฉพาะเท่านั้นยกตัวอย่างเช่นนักเรียนนะครับ นักเรียนจงแยกตัวประกอบของ18นะครับนักเรียน18เนี่ยนะครับถ้าเราพิจารณาดูนะครับ18เนี่ยมีอะไรที่หาร18ได้ลงตัวบ้างนักเรียนพิจารณาดูสิครับ ลองแยกครับ18นักเรียนอาจจะเขียน แบบนี้ก็ได้จริงไหมนักเรียนอาจจะ เขียนในรูปของ18เนี่ยมันเท่ากับ2คูณ9เอาละนักเรียนถามด้วยว่า2แยกต่อไปได้ไหมครับไม่ได้ดึง2มา9แยกได้ไหมครับแยก9ได้เป็น3คูณอะไรครับ3นะครับ3คูณ3เพราะฉะนั้นนักเรียน18เนี่ยถ้าเราเขียนอยู่ในรูปของผลคูณของตัวประกอบเฉพาะก็เลยจะได้เป็นอะไรครับ เป็น2คูณ3คูณ3นักเรียนเห็นไหมครับว่ามันมี3คูณกันกี่ครั้งนักเรียน มี1ครั้ง2ครั้งเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้ก็เป็นอะไร2คูณด้วย3ยกกำลัง2นะครับนักเรียนเพื่อนักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นนักเรียนมาดูตัวอย่างต่อไปนะครับตัวอย่างต่อไปครับจงแยกตัวประกอบของ40นะครับนักเรียน40เนี่ย นะครับ40บางทีนักเรียนอาจจะเขียนนี้ก็ได้เป็น40เนี่ยเท่ากับอะไรครับ มี4คูณ10ใช่ไหมครับ4คูณ10นักเรียนถามตัวเองต่อไปว่าแล้ว4มันแยกได้ไหมครับ4ก็แยกกันเป็นอะไรครับ2คูณอะไร2ใช่ไหมครับ4เนี่ยแยกเป็น2คูณ2นักเรียนถามต่อไปว่าแล้ว10แยกได้ไหมเป็นอะไรครับ2คูณ5ใช่ไหมครับ2คูณ5อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามี2ซ้ำกี่ตัวครับนักเรียน2ซ้ำกี่ตัว1 2 3ก็เขียนใหม่เป็น2ยกกำลัง3คูณด้วยอะไรครับ5อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้นะครับโอเคนะครับนักเรียนพิจารณาดูให้ดีนะครับเมื่อพิจารณาดูแล้วนักเรียนจดลงในสมุดที่เรียบร้อยนะครับ